Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
สวัสดีครับผมพบกับ PLAN B Channel นะครับในช่วงของเพื่อนมิตรวิดวะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่โรงงานไฟฟ้านะครับ ที่นี่ก็เป็นโรงงานไฟฟ้าไบโอแมสนะครับขนาด 8 เมกะวัตต์นะครับหรือว่าโรงไฟฟ้าชีวมวลนั่นเอง ก็บอกเลยว่าที่นี่เราก็ก่อสร้างกันมา ทั้งหมดนะฮะก็ 1 ปีกับอีกสัก 6 เดือนแล้วนะครับ ก็อยู่กับที่นี่มานานอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะ ดีมากฮะ ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆนะฮะอย่างโรงงานไฟฟ้านะครับขนาด 8 เมกะวัตต์ก็คือชั่วโมงละ 8,000 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็ลองคูณ อัตราดูนะครับว่า วันวันหนึ่งเขาจะได้ รายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องยอดการลงทุนของโครงการนี้ครับก็เฉลี่ยอยู่ที่เมกะวัตต์ละ 150 ล้านนะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่กี่ปีเท่านั้นก็คืนทุนแล้วนะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่นี่นะครับก็จะแบ่งเป็น 5 ส่วนหลักๆเลยนะครับก็คือส่วนของที่เก็บวัตถุดิบนะฮะที่เก็บวัตถุดิบเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเก็บวัตถุดิบให้ได้ 6 เดือนขึ้นไปนะครับเพื่อ ในช่วงหนึ่งที่อาจจะไม่มีวัตถุดิบทางการเกษตรเนี่ยก็สามารถที่ยังปั่นไฟได้นะครับ อย่างด้านหลังเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าชุด intake นะครับ บ่อ intake แล้วก็ conveyor ในการเป็นแท่นลำเลียงแล้วก็ชุดกรอง วัตถุดิบนะฮะ ที่เรากำลังเดินเข้ามาก็คือ เป็นชุด แทงน้ำนะครับที่นี่ก็คือเป็นชุดปรับแรงดัน ให้เหมาะสมกับรอบของเครื่องปั่นไฟนะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิของเครื่องปั่นไฟนั่นเองแล้วก็ปรับสภาพน้ำนะฮะ ระบบน้ำทั้งหมด ปั๊มน้ำทุกตัวนะฮะก็จะ ควบคุมจากแทงน้ำตรงนี้นะฮะ นี่ครับชุดด้านหลังนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด สแต็กเป็นพวกควัน ไอเสียทั้งหลายนะครับแล้วก็ชุดกรองอากาศ แล้วก็ เวลาที่อากาศมันไหลผ่านมานะครับมันก็จะเป็น พวกฝุ่นละอองก็จะมีชุดกรอง แล้วก็ มารวมกับชุดขี้เถ้านะฮะ เนี่ย ชุดข้างบนนี้ก็เป็นชุด boiler นะฮะก็คือที่เป็นเตาเผานั่นเองง่ายๆแต่ว่า ท่อมันจะเยอะมากเพื่อเปลี่ยนถ่ายเอาความร้อนเนี่ยเข้าสู่ระบายให้เยอะที่สุดนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือในส่วนของ หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เท่าที่โค้ดไว้ก็ โอ้ตัวนี้แพงครับตัวนี้แพง 2,000 kVA ครับ อีกรอบหนึ่ง ก็คือชุดของ ควบคุมแล้วก็ เป็นส่วนที่สำคัญของ turbine นะครับก็คือชุดนี้นี่เอง เป็นชุดที่แพงที่สุดด้วยนะครับ มูลค่าสูงที่สุดในโครงการ บอกเลยว่า สมัยที่มาติดตั้งใหม่ๆนี่ก็จะมีอาถรรพ์นิดนึงครับช่วงนั้นพายุเข้า นั่งร้านที่เราไว้ประกอบพวก siding ก็ เรียบร้อยครับสบายตัว โดนเครื่องวัดรอบไปนะครับตัวไม่ใหญ่หักเลยล้มไปโดน ก็300,000ครับสบายตัวครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดู แท่นลำเลียงแท่นตะกอนนะฮะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ใส่คลิปล็อกนะฮะก็จะค่อนข้าง อันตรายเลยทีเดียว ในส่วนของ boiler นี่จะเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปทั้งหมด อันนี้เราก็เดินขึ้นมาบน boiler แล้วนะฮะตัวนี้มีคลิปล็อกแล้ว ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้ว จะพามาดูในส่วนของ boiler ใกล้ๆนิดนึง ครับ ผนังเตาเผาทั้งหมดก็จะเป็นท่อ ทั้งหมดนะครับ ที่นี่บอกเลยว่าเวลาที่ ทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ย ก็จะสวยมากครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นที่เขากำลังทำเป็นชุดท่อแรงดัน เข้าสู่ตัวเทอร์ไบน์นะตัวนี้ เรียกันเมามันเลยครับ ก็ในตอนที่เราทำตัวฐานนะครับ มันก็ เคลื่อนไปนิดหน่อย ประมาณ7 มิลลิเมตรนะครับทำให้เบ้าของตัว ที่จะต้องร้อยส่วนของท่อแรงดันเข้าไปเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนนิดนึง ก็เลยต้องขยับกันทั้งลายนะเพราะว่า แรงดันมันสูงมากจริงๆบอกเลยว่าถ้ารั่วนะฮะ ตัวใครตัวมันครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของโครงการตอนนี้ก็จะมี คนเดินตรวจ consult เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวเพราะว่า กำหนดการเปิดของโรงงานค่อนข้างที่จะใกล้เข้ามาแล้วนะครับอีกไม่นานละ ตอนนี้กำลังประกอบแบบผนังนะฮะ ชุดนี้ กำลังยกกันอยู่ผนังโรงงาน เดี๋ยวก็จะเดินผ่านไปได้ แล้วนะฮะ สวัสดีครับผม ส่วนผนังนี่ก็อย่างที่บอกครับ ใน EP ที่แรกๆก็คือชุดนี้เป็นผนังหล่อพร้อม เสาเอ็นทับหลังคานในตัวเพราะว่าเวลาที่วัตถุดิบเนี่ยมันมากองอยู่แรงดันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว พามาดู ก็จะมีบทเรียบบทปุ่มนะฮะก็ girder ก็ ระยะมันก็ประมาณ60 เซนพอดีสเปคค่อนข้างที่จะสูงนะครับที่นี่ ก็ขอบคุณมาก ที่ติดตามกันมาถึงท้ายคลิปนะฮะถ้ามีอะไรสอบถามก็ สามารถที่จะพิมพ์มาได้เลยแล้วหรือว่าจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติม ข้อคิดเห็นหรือว่า มีส่วนใดผิดพลาดนะครับ ก็ ติชมมาได้เลยนะฮะเราไม่ว่ากันนะครับ